สุดยอดประโยชน์ของขิงที่ควรรู้ ขิงจัดเป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งที่มีประโยชน์ต่อร่างกายในหลายๆด้าน เพราะอุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุที่มีความสำคัญอย่างมากต่อร่างกายของเรา วิตามิน เอ วิตามิน บี หนึ่ง บี สอง และ บี สาม มีวิตามินซี เบต้าแคโรทีน ธาตุเหล็ก ธาตุแคลเซียม ฟอสฟอรัส แถมยังมีโปรตีน คาร์โบไฮเดรต และเส้นใยจำนวนมาก ขิง โดยนำราก เหง้า ต้น ใบ ดอก แก่น และผล ได้นำมาเป็นอาหารหรือเครื่องดื่มบำรุงสุขภาพ และผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับการดูแลผิวพรรณหลากหลาย ส่วนของรากหรือเหง้า นิยมนำมาต้มเป็นเครื่องดื่ม เพื่อดูแลสุขภาพ ช่วยย่อยอาหาร แก้อาการท้องอืด บรรเทาอาการคลื่นไส้ ฆ่าเชื้อโรคและแบคทีเรีย บำรุงรักษาสุขภาพช่องปาก ช่วยลดอาการอักเสบ เป็นยาลดปวด แก้ปวดประจำเดือน สำหรับสตรีแม่ลูกอ่อนหลังคลอดบุตร นิยมนำมาดื่มชงเพื่อเรียกน้ำนม จากงานวิจัยของแพทย์แผนไทยพบว่าการดื่มน้ำขิงเป็นประจำในช่วงเช้า เวลาประมาณตีห้าถึงหกโมงเช้า จะทำให้เราขับถ่ายได้ดี การขนถ่ายของเสียออกจากร่างกายไม่ติดขัด ร่างกายก็สามารถขับของเสียออกไปได้หมด โดยของเสียเหล่านั้นจะไม่ย้อนกลับไปในทางกระแสเลือด แล้วก็เตรียมร่างกายให้พร้อมในการเผาผลาญพลังงาน แถมยังได้ของแถมเป็นการช่วยลดความอ้วนได้ดีอีกด้วย กิฟฟารีนจึงได้ผลิตทั้งชนิดชงดื่มและชนิดแคปซูล เพื่อให้ทุกท่านได้สะดวกในการดูแลสุขภาพ ในราคาที่จับต้องได้ กล่องละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท แบบมีน้ำตาลและไม่มีน้ำตาล บรรจุ หนึ่งกล่อง สิบ ซอง ให้พลังงานเพียง สิบห้า แคลอรี่ สนใจสั่งซื้อได้ที่ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ สอง สาม หก สอง สี่ ห้า มีบริการจัดส่งและเก็บปลายทาง รายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ใต้ลิงก์นี้นะคะ